สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกับสาวหล่ามื้อนี้สาวหล่าไปซื้อน้ำมันแม็กพี่น้องแพงแพงมื้อนี้นะไปซื้อแมคโครก็บ่มีปกติสาวหล่าใส่ น้ำมันโบนัสจ้า โบนัสก็บ่มีขายไปเบิ่งแล้วฮู้จักว่าโบนัสลังเท่าใดจ้า ลังละ474บาท ก็บ่มีขายให้ อ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่ไปซื้อตั้ง แมคโครเมืองเลยก็บ่มีจ้ะ ไปเบิ่งบิ๊กกิมจ้ะอำเภอวังสะพุงก็บ่มี เฮ็ดจังใดเอาพี่น้องน้ำมันแพงปานนี้ น้ำมันแพงนี่จะ เกี่ยวน้ำมันใส่มาทอดให้ ลูกค้าที่ทอดขายปาท่องโก๋ซุมื้อ ปาท่องโก๋ก็โตละบาท เฮ็ดจังใดเอา อัน ถามว่าสาวหล่าใส่น้ำมันอิหยัง ปกติที่สาวหล่าใส่ประจำก็น้ำมันโบนัสละจ้ะ แต่โบนัสบ่มีใส่สาวหล่าก็เลยได้ น้ำมันสายลุงนี่จ้ะสายลุง สายลุงบ่มีพ่อก็เลยมันก็เลยได้ โอลีนมานำจ้ะนี่โอลีนน้ำมันโอลีน มื้อนี้ปลาไปเอามา50ลังเอามันปานนั่นละไผบอกว่ามันแพงหลาย มื้อนี้สาวหล่าไปซื้อมาลังละ480บาทจ้ะ แพงบ่แพง ร้านอื่นบ่ได้แล้วเด้อจ้าเด้อร้านอื่นน่ะ500กว่าบาทแล้ว เฮ็ดจังไดเอา น้ำมันนี่ โอ้ยหาอ้อมทิพย์อ้อมแดนอยู่พี่น้องเอ้ย หาเท่าใดก็บ่มีน้ำมัน เฮ็ดจังไดเอา พี่น้องก็เบิ่งเอาโลดว่าเป็นจังไดน้ำมัน พี่น้องขายน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ก็สิเดือดร้อนนำกันเนาะจ้าเนาะ ว่าเป็นหยังน้ำมันคือแพงแท้ ช่วงนี้แพงทุกปีพี่น้อง น้ำมัน แพงทุกปี ปีว่าหันกะแพงปีนี้กะแพง เฮ็ดจังไดเอา สาวหล่าก็ใส่เปลืองเปลือง ใส่มือละ2ลังจ้ะ เพราะว่าใส่แล้ว ถิ่มเลยเปลี่ยนซุมื้อจ้ะ อันนี้ก็ เอามันเป็นว่าจนกว่าปีใหม่พุ่นละจ้ะที่ได้ซื้ออีกรอบนึง มันปานนี้ละ น้ำมันนี่ จ้านี่ล่ะน้ำมันลังละ480ทางอื่นคอมเมนต์มาบอกนี่เด้อว่า น้ำมันทางอื่นลังละเท่าใด ทางเมืองเลยนี่ก็แมคโครก็บ่มีขายจ้ะ มีแต่น้ำมันขวด อยู่นี่ก็ไปหาอีกร้านนึงไปถามบิ๊กกิมทางวังสะพุงก็ ว่าเบิดแล้วครับ เดือนนี้บ่มีน้ำมันเข้าเลยเฮ็ดจั่งใดเอาพี่น้องเฮา ให้คอมเมนต์มาบอกแหน่ว่าทางอื่นแพงบ่ทางอื่นเป็นจั่งใดน้ำมันลังละเท่าใดแต่ทางนี้ก็400กว่า500แล้วเด้อจ้าเด้อน้ำมันทางนี้ เบิ่งโลดมันเดือนนี้สาวหล่าสิใช้ได้จักมื้อ นี่ละ50ลัง เป็นเงิน 24,000 รวมซื้อของอย่างอื่นกว่าก็หลายก็หันอยู่ดอกจ้า เบิ่งโลดว่าเป็นจั่งใดน้ำมันเฮา น้ำมันน่ะจ้าใช้ยี่ห้อใดก็ได้เด้อจ้าเด้อน้ำมันน่ะนะบ่ต้องจำเป็นว่าต้องใช้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ เอาที่มันแบบว่า ถูกที่สุดนั่นล่ะจ้ะที่เฮาต้องใช้นะเพราะว่า ยี่ห้อใดก็ทอดมางามคือกันล่ะจ้ะ เพราะว่า อย่างสายรุ้งจั่งซี้แล้วแต่ผู้นิยมเนาะบางคนก็ว่าทอด สายรุ้งงามทอดโบนัสงามทอด โอลีนงามก็แล้วแต่มีหลายยี่ห้อก็บ่รู้คือกันเพราะว่า ไอ้สาวหล่าก็ใช้อยู่ประมาณ 3-4 ยี่ห้อก็สิมีโบนัสมีสายรุ้งมีโอลีนแล้วก็ มีพวก อิหยังล่ะจ้ะพวกเกสรพวกอิหยังอะไรล่ะเพราะว่าใช้บ่กี่ยี่ห้อดอกจ้ะ เอาจั่งใดเอาบัดนี้เฮาน้ำมันดีๆ น้ำมันนี่ก็ได้ก็เด้อจ้าว่าน้ำมันนี่ใช้เทื่อเดียวนี่คันเราใช้เทื่อเดียวมันก็สิบ่มีกลิ่นเหม็น กลิ่นเขาเอิ้นกลิ่นหืนติจ้ะเพราะว่า มันก็แล้วแต่รสชาติเนาะว่าเราทอดมาว่ามันเป็นจั่งใด ก็แล้วแต่ผู้ใดสิ ทอดจักเทื่อเนาะจักรอบแต่สาวหล่าก็ทอดมื้อเดียวแล้วก็ถิ้มเลย เป็นจั่งใดน้อทางอื่นก็มาบอกแหน่เด้อว่าเป็นจั่งใด จ้ามื้อนี้ก็ไปซื้อถั่วมาคือกัน แล่นรถไปฮอดชุมแพจ้ะ ถั่วก็ขึ้นราคาเด้อจ้ะถั่วน่ะถั่วก็จาก หว่างเดือนว่าหั้นไปซื้อถั่ว640 บาท บัดนี้มันไปเดือนนี้690 บาทจ้ะ ราคาอิหยังก็ขึ้นเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำมันก็ขึ้นถั่วก็ขึ้น แต่น้ำตาลนี่ก็คือสิขึ้นอยู่เพราะว่า โรงงานอ้อยเพิ่นก็ว่า ปีนี้ อ้อยก็ ขึ้นราคา อ้อยเพิ่นก็บ่ให้เผาน้ำตาลก็แพงพี่น้องอิหยังก็แพงเบิด แก๊สก็คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย สาวหล่าก็ อยู่พี้ก็ถังละ300กว่า400มันก็แล้วแต่หม้องเนาะบ่คือกันว่าอยู่หม้องอื่นว่าเพิ่นสิ ถังเท่าใดแต่อยู่นี่สาวหล่าเปลี่ยนถังละ400ของสาวหล่า2มื้อเปลี่ยนเทื่อจ้ะเพราะว่ามัน ทอดหลายแล้วบัดนี้มันเปลืองบัดนี้ใส่มื้อที่3แล้วมันก็สิอ่อนลง มันเวลาเราฟ้าวๆเวลาเราทอดปาท่องโก๋จั่งซี้ มัน บ่ได้ทันลูกค้าจ้ะ เพราะว่าคันเราบ่ทันลูกค้าแล้วบัดนี้เราก็บ่ได้ขายจ้ะ จั่งซี้ล่ะ การขายปาท่องโก๋จ้ะ น้ำมันนี่ ว่าสิว่าจั่งใดน้อน้ำมันนี่ ลูกค้าก็ ถามอยู่ว่าน้ำมันลังเท่าใด น้ำมันแพงบ่ แม่ค้าก็ว่าโอ้ยน้ำมันแพงหลายช่วงนี้น่ะน้ำมันน่ะ เฮ็ดจั่งใดเอาขายปาท่องโก๋ก็ ขายโตละบาท เฮาสิบอกเจ้าอื่นคือกันเดะจ้ะถามเพิ่นว่าเฮาบ่ขึ้นปาท่องโก๋ติโตละ2 บาทเพิ่นบอกว่า โอ้ยเฮาขายมาราคานี้แล้วเฮาสิขึ้นได้อยู่ติลูกค้าเฮาสิบ่ว่าติก็เลยบอก ไอ้ซุมแม่ค้านำกันว่า คันเฮาขึ้นนำกันเพิ่นก็ขึ้นคือกันหั้นล่ะเพิ่นก็ซื้อคือเก่า เพิ่นก็บ่ยอมขึ้นจักเทื่อนี่ล่ะจ้ะสาวหล่าแบกต้นทุน ปีนี้ น้ำมันก็ หน้าหนาวนี่ล่ะจ้ะขึ้นซุปีก็บ่รู้ว่ามันเป็นหยัง มันจึงขึ้นซุปีก็ บ่รู้คือกัน ช่วงหน้าหนาวนี่ก็ขึ้นซุปี คัน เบิ่งคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเด้อว่าสาวหล่าสิพาไป อิหยังต่อบัดนี้สาวหล่าก็สิพาไป ว่าเครื่อง ปรุงปาท่องโก๋นี่ มีอิหยังแหน่ลักษณะ มันเป็นจั่งใดว่าถุงเป็นจั่งใด ถุง SP บ่แม่นโอ๊ยเว้าผิดกระปุก SP แอมโมเนียผงฟูสิว่าสาวหล่าใช้ยี่ห้อใดเดี๋ยวคลิปหน้าสาวหล่าสิ เอามาให้เบิ่งว่าสาวหล่าใช้ แบบใดจ้ะคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะสาวหล่ามาจ่มให้ฟังซื่อๆว่าน้ำมันแพงแพงพี่น้องส่ำนี้ล่ะเด้อบ๊ายบายสวัสดีจ้า